เออ
ไอ้
ไปตัดเร็วๆตัดแล้วขึ้นเร็วๆสตาร์ทเครื่องก่อน ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นขนขึ้นขนขึ้น
นั่นคือตัด นั่นคือตัดต้นไม้ ไม่ใช่ถางอะไรสักอย่าง มันคือการตัดต้นไม้
กิ่งไม้
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
กิ่ง ไม้
ถอยต่อพอพอ ถอยมาถอยมา
แป๊บนึงแป๊บนึงล้อเดียวไม่ได้ล้อลื่น
เฮ้ยล้อลื่นด้วยนะ
เออมันลื่นจริง
จอดจอดจอด
กด spacebar ค้างดิ
กดแล้ว หมายถึงเวลาเลี้ยวอ่ะ
เต็มเต็มเต็มไปก่อนไปเก็บไปเก็บ
เสียงโคตรดังเลย
อารมณ์เหมือนกับว่าไปถ่ายแท็กเตอร์ที่ไหน
โอ้โหทางเข้าทรมานใจ โอ้ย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 
แล้วไม่เอากระเป๋าขึ้นไปด้วยอะปืนโอ้โห
เอาไม้ลงนะครับน้อง
ครับพี่ครับครับพี่
ลงทั้งหมดเลยครับน้อง
ครับพี่ครับ แล้วทำไมเอาถังน้ำมันไปด้วยพี่
เอาออกหน่อยเอาออกหน่อย
เผื่อเลื่อยหมดไง
ใจเย็นๆนะครับ
มันคงไม่หมดหรอก
หมดไว้แล้วก็
หมด อ๋อ
ทำไมไม่เอาไว้ที่ตัวพี่เอกอะ
นั่นแหละสิ
พี่ลืมหยิบพี่ลืมหยิบ
ตัว ตัว ตัวพี่ก็ได้แป๊บนึง โอ้โหเสียงโคตรดังเลย
ไม่ตัดเฮี้ยนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมา
แล้วเราต้องใช้กิ่งไม้เยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ประหยัดเวลาไปได้เยอะ เอ๊ะ
กองไหนเอากิ่งไม้ขึ้นก่อนเลย
จอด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 
พอก่อนพอก่อนเอากิ่งไม้เน้นกิ่งไม้
ไป ไปไปไป ไปไป จอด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  ไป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 
เอ้ยเราใช้ท่อนไม้ดิเอก
ถอยถอย
ไอเนี่ยท่อนไม้ดิ ท่อนไม้เยอะดิ หอคอยอ่ะ เอ้ยแต่ผนังมันก็ยังไม่เสร็จดิอาร์ตยังสร้างไม่เสร็จเลย
อืม ก็สลับสลับไป
อ่ะ ได้อีกปะ
ถอยถอยถอย ได้อีกหน่อย
กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ขึ้น
งำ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 
ไปไปไป
สวัสดีครับ
เต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วเต็มแล้ว เกี่ยวกันนิดนึง
โอ้ลื่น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 เบรกไม่อยู่ โอ้ยโอ้ยชนประตู ไข่มันสร้างวะแบบนี้
เอออย่าให้รู้นะ
เอ้ยแต่ขับได้ มันช่วยเวลา เข้าออก
แล้วถ้าเกิดเราคับขันน่ะ
เวลาบวกอ่ะมันช่วยเยอะ
ถ้าเกิดเราคับขันจริงๆแบบ
อุ้ย ไอพี่สามารถออกได้อย่างรวดเร็ว
ครับ ผมเชื่อใจ
น้องน้องน้องเอาไม้ลงด้วยครับน้องตรงนี้เลยครับ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่เชิญกำลัง จอดจอดครับผมจอดเลยครับผม
ใครขับรถมอเตอร์ไซค์แถวนี้วะ
จอดเลยครับ ฮะได้ยินอีกแล้วใช่ไหม
เร็ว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 
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ได้ครับพี่
น้องอย่าช้าสิครับน้อง ไอ้หน้าหมู
<laughs> อะไรวะ ไม่รู้จักอิโนสุเกะเหรอ
เร็วเสร็จยัง
เอาสองแผ่นเสร็จแล้ว
เร็วครับน้องโอ้โห
ไปได้ไปได้ไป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  go go go
น้ำมันหมด
อยู่นี่น้ำมันเดี๋ยวกับพี่ โอ้ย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 
เฮ้ย ตกใจเสียงรถไถแม่งนึกว่าหมาวิ่งมา
เออ
โอ้ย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 เฮ้ย รถไถปีนประตู
ว่าใจ
เอาน้ำมันใช่ไหม
จอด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 
เอาน้ำมันไปเก็บด้วยเอก นี่เอกเอาน้ำมันลงไหม วางอยู่กับพื้น
มา โอ้ยเจ็ดแค่น้ำมันถังหนึ่งแม่งเต็มกระเป๋าเลย มามามา มางี้มางี้
น้ำหมี จะเอาไหม
มันอัปเกรดล้อรถให้เอาโซ่พันได้ป่าวะลื่นปะ
ทำอะไรนะ
ต้องตะปูดิพี่ป๊อก
เอาตะปูตอกล้อยางเนี่ยนะ
เออ
ไม่น่าจะดีนะ
ยาง ยังยางแท็กเตอร์เลยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมเครื่องรถเสียงแปลก
ไป หมดละหมดละเต็มละ
ๆได้ยินเสียงไหมเครื่องรถมันสะอึก
เครื่องมันเก่า
เต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเค
พี่ป๊อกบูลลี่อะเหรอ
ไม่มันก็สมควรที่จะกินข้าวอิ่มนะมันกินข้าวเดี๋ยวทุ่มหนึ่ง5 ทุ่มมันมา คิดดูจะอิ่มแค่ไหน
ไม่ เล่นเกมอยู่ไง เราจะทำอะไรกันก่อนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ย กำแพงไงกำแพงที่พี่กั้นไว้
เอาแพงให้เสร็จก่อน
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ มันต้อง พวงมาลัยมันค่อยๆหักไงรถแทรกเตอร์มันไม่ได้หักเร็วเหมือนรถยนต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุมนี้ประจำ <laughs> น้องครับน้องครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเชิญครับน้อง
อ๋อบริการอย่างดีฮะ
ถึงที่นะครับ
โอเคครับผม
เอาก่อนดีกว่า
เร่งมือให้อยู่นะฮะใจเย็นนะฮะ
เร็วๆได้ไหมครับพี่รีบไปเติมแก๊ส
<laughs> ไปส่งแก๊สเหรอพี่
เอาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเก็บไม้ไม่ได้
โอ้พี่ เอาเมาส์กูหายเฉยเลย
เดี๋ยวไม้วาร์ป
เนี่ยไปส่งแก๊สไหมหายเลย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จะได้ไปเติมแก๊ส
เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมครับผม
เออเออเออต้นไม้ต้นไม้บ้านบ้านบ้าน
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับพี่
ไปดีมาดีนะฮะ ไปดีมาดีนะฮะ
อย่าวางกับระเบิดไว้ผมไปดีมาดีอยู่แล้ว
เสร็จยังเสร็จยังเดี๋ยวเราจะ ทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะวางกับระเบิดต่อ อาร์ตครับระเบิดได้ไหม
ได้
มันคืออันไหนอ่ะพี่หาไม่เจอ
แต่เป็นระเบิดกดอะ ระเบิดกดเอาไปทำ
เราต้องใช้เป็น advance หรือว่า medium
item no skill เลย เนี่ย plastic bomb เนี่ย
โอเคโอเค
<laughs> อ้วกไหมล่ะเหลือไม่ผมก็อ้วก
<laughs> อยากทำอันนี้ด้วยถ้าทำโต๊ะ craft ได้ก็จะ craft ระเบิดได้ด้วย
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาเอากิ่ง
ขอกิ่ง
เออแล้วทำโต๊ะ craft ได้
ขอกิ่งอีกเพราะว่าผนังใช้กิ่งเยอะ กิ่งกล่องแก้ว
ไปไปไปเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาเอากิ่ง
โอเค
ใช่ใช่
กิ่งที่มันหมุนไปมาใช่ปะ แล้วหมุนไปมา
เออ นั่นแหละประมาณนั้น
อัน อัน เอ้ยช่างมันเถอะ
กิ่ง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 
อันนั้นมันกิ่งใช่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 
เออ
นั่นมันกิ้ง
อาร์ตมันรอให้ตบมุก อาร์ตมันรอให้แก้มุกให้
คือเยี่ยมแป๊บนึง
เฮ้ย เออ
แป๊บนึงขอเยี่ยมวัน
ไม่ก็แก้มุกมันถนัดครับถนัดแต่แก้ผ้า
ของจริง แป๊บนึง แป๊บนึงโชเฟอร์ เยี่ยวอยู่
น้อง น้อง
เยี่ยวอยู่
พี่ต้องมาเติมแก๊สน้อง
โอเคพี่โอเค
เร็วเร็ว
โอ้พี่ จอดเลยจอดเลยพี่จอดเลยจอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครยิง
มีคนฉุนเฉียว
มีคนแล้ว
ไม่มีคนฉุนเฉียวรอนาน
เร็วเร็ว
อะไรกันครับนี่น้องๆ
อ่ะ เร็วเร็วๆครับเท่าแก่ถามโทรตามแล้วยิงปืนขู่แล้ว
ฝากตัวรับใช้นายเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
เท่าแก่ผมตามแล้วน้องเร็ว
ใจเย็นครับพี่ผมเป็นแค่เด็กสับเยี่ยมเฉยๆ เรียบร้อยนะครับไปเลยครับ
ไอ้หน้าหมู
ฝนจะตก
ไม่ถ้าพี่ใส่หน้ากากหมาป่านี่ <laughs> โอ้ไอ้หน้าหมา
ไอ้หน้าหมา
ไอ้แล้ว
เอกก็หน้าหมีตัวนึง
ไอ้เออ ไอ้เอกใส่หมวกหมี
มีแบบ ไปล่าหอยได้ไหมเอาหนังหอยมาทำเงี้ย แต่มายังไม่เคยเจอม้าเลย
เจอแต่จับมันไม่
มีแต่ลา
ใช่เจออยู่
มามาวิ่งมาวิ่งมา มางี้
เดี๋ยวอะไรนะวิ่งมานู้นเหรอ
มาตรงนี้ไม่ใช่ขับรถมา โอ้ยปวดหัว
ขอโทษครับ
เก็บแล้วเก็บแล้วมานี่ต่อ
มีรถได้ขับไม่ให้ขับให้วิ่งอะไร เอ้า
อารมณ์
ไอ้ลูด
เซิร์ฟ
เซิร์ฟรี
ได้มั้ง
แต่มันก็ไม่มืดนี่ ไม่รู้สึกว่ามืดเลยอะ
เอกมาเลยเนี่ย
ก็เราอยู่ไอ้นี่ไงหน้าหนาวไงพื้นที่หนาวไง เอาต้นไม้มาจากไหนวะเนี่ย
ก็เอามาเซิร์ฟรีไง
เฮ้ย
เซิร์ฟรีไปตัด
บล็อกเถอะกลับมากลับมามางี้
ไปตัดแถว เก็บนี่เสร็จไปตัดแถวบ้าน
ไอ้
เหยียบตี
เฮ้ย
ไปเก็บกิ่งไม้ไป
อ่ะไปเอากิ่งไม้อย่างเดียว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไป
มีกางเกงขาสั้นไหม
เกิดอะไรขึ้น
มานี่
อยากได้กางเกงขาสั้นนึกว่าอยากได้เฉย
เฮ้ยเลย
แล้วก็อยากได้ดาบคาตานะด้วย
เอาหนึ่งนะ อ่ะไป
เต็ม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
คราฟดาบ คราฟดาบต้องใช้อะไรบ้างวะ
ใช้เศษเหล็กกับด้ามเหล็ก
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็เชือกมั้ง
เรื่องสองอัน เหล็ก สองอัน
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แล้วก็ อะไร rubber band
นั่นแหละด้ามเหล็ก
เอออยากได้ดาบสักเล่มนะคาตานะอาร์ต
แท่งเหล็กแท่งเหล็ก
ใช่ อยากได้ครับอยากได้คาตานะสองเล่มจะเป็นอินโนสุเกะ
ตรงนี้
จะได้เป็นอินโนสุเกะเต็มตัวที
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ชินโนสุเกะในโดเรมอนนะ
อันนั้นมันโนบิตะ
ท้ายละ
อันนั้นชิซุกะชิโนซุกะมันมีด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย
อันนั้นมันจริงจัง
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อันนั้นมัน
ไป
เอา
จริงจัง
ไปตัดแถวบ้าน น้องน้องพี่พาเท่าแก่พี่มาด้วยแล้ว
ขี่ต้อง
เนี่ย นี่แหละเนี่ยคนนี้แหละที่ยิงปืนเมื่อกี้
ขอดูหน้าเท่าแก่หนะครับ
ไปไป ขับเข้าดีๆโอ้โหแล้วแม่งถางเข้าบ้าน
ขอดูหน้าเท่าแก่นะครับ
ใจเย็นใจเย็นน้องน้องน้องรู้จักกันรู้จักกัน
ชนเลยชนเลย
ดูหน้าเท่าแก่หน่อยคือ
เออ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 
เลือดกำแพงรถไม่ใช่เพราะใครเรานี่แหละ
ล้อโคตรเล็ก ล้อโคตรเล็กอ่ะ
อุ้ย
นี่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 
น้องน้องน้อง
น้องอู้งานนะครับกำแพงไม่เสร็จสักอันเลยน้อง
เออ ทำงานบ้างปะเนี่ย
มันต้องใช้แท่งมือเนี่ย
ให้เดี๋ยวขนมาอย่างเดียวไม่เห็นทำเหี้ยเลย
ไปนั่งตีไม้อยู่ข้างหลัง
เอกเอาเลื่อยมัน
พอตีไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเรื่อยๆเลยเนี่ย
เอกเอาเลื่อยมัน
เฮ้ย
เอ้ยไปไหนแล้ว
เพิ่งยังเทินไม่หมดเลยเดี๋ยวนี้ คนเราทุกคนรอดูครับทุกคนรอดูครับ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษครับเจ้าแก่อย่ายิงผม
อ่า
ก็มันทำ
เอาแล้ว
ฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วยกิ๊ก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 เฮ้ย
จอด จอดทับไม้ทำไมวะเนี่ยแป๊บนึง
เสียงด้วยฟังเสียงด้วย
ขอโทษอีกรอบครับเจ้าแก่
และอาร์ตเอาปืนมาจากไหนวะ เอ้าลูกซองอาร์ตมาจากไหนอะ
อะไร
ลูกซองอาร์ตเอามาจากไหนไม่รู้
อาร์ตเอามาจากไอ้ตู้ไงที่พี่วางไว้อ่ะ
ใช่เหรอ
ไปฟาร์มมาได้มาสองกระบอก
อ๋อรอแล้วปืนใครทำตกข้างล่างเนี่ยปืน hunter เนี่ย
ปืนเยอะจัด
เน้นไอ้อันเน้นปืนพกนะเนี่ยบอกไว้ก่อน เน้นแห่งกัน
นี่พี่เน้นอันนี้ เน้นอันนี้ได้ปะ
ทำไอ้นี่ยังไงอ่ะ อัพของ อยากได้อะไร
ดีดมากครับผมดีดมากครับตอนนี้ <laughs> โดนเอ้ยปะตะกัด
ใช้เหล็กสองเชือกนี่อะไร
ดีด
เอ้ยนั่นมันปาปืนได้ป่าวะ ปาไม่ได้
อ๋อไอ้ลัปเปอร์ตัวนี้
อุ้ยงอน อาร์ต
ชุบเลยชุบเลย
ไออาร์ตเป็นลม
อ้าวเป็นไรนะ
ชุบเลย
ไออาร์ตเป็นลม แป๊บนึง
ง่วงเหรอ
เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงให้กำลังใจมันก่อน
เปอร์
เลย
นี่ฮัปเปอร์
ง่วงก็บอกเลยครับอย่าอู้งานนะ
หายาให้ด้วย
งานไม่ทำง่วงนอนทำเป็นลมไปได้
ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมาเดี๋ยว5,000อุ้ยเดินดิ ไอ้หน้าเตาเกิด
เลือดไหล
เกิงเลย
เลือดไหล
เลือดไหลด้วย เอาผ้ามาให้สับอยู่นี่เลย
ปลาไม่มี
เสื้อใครไม่รู้
เอาอ๋อเสื้อกองอยู่เนี่ยสับเลย
เสื้อใครก็ไม่รู้ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอายาให้
โอ้